ให้ร้านค้าสมัครใช้งาน K SHOP รับเงินง่ายได้เงินชัวร์ สะดวกสบายและรับเงินได้ทุกธนาคาร สามารถสมัครได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล มาดูวิธีง่ายๆ เริ่มใช้ K SHOP เลย วิธีการสมัครบริการ K SHOP สำหรับบุคคลธรรมดา หนึ่ง ดาวน์โหลด K SHOP บน Play Store หรือ App Store สอง เข้าแอปพลิเคชัน K SHOP กดเริ่มต้นใช้งาน สาม กดลงทะเบียนด้วย K Plus เพื่อสมัครบริการ สี่ อ่านเงื่อนไขของธนาคาร จากนั้นกดรับทราบและดำเนินการต่อ ร้านค้าจะต้องทำการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งาน K SHOP โดยมีวิธีการยืนยันตัวตนผ่าน K Plus สาม แบบดังนี้ หนึ่ง กรณีมี K Plus อยู่บนมือถือเครื่องเดียวกัน เชื่อมต่อผ่าน สี่จี หรือ ห้าจี หนึ่ง กดอนุญาตเพื่อเข้าถึง K Plus สอง ระบุรหัสผ่าน K Plus สาม กดยืนยันเพื่อยืนยันตัวตนสมัครบริการ K SHOP สอง กรณีมี K Plus อยู่บนมือถือเครื่องเดียวกัน เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi หนึ่ง หลังจากระบุรหัสผ่าน K Plus ระบบจะมีการพิสูจน์และยืนยันตัวตน กดยินยอมเพื่อพิสูจน์ตัวตน สอง ถ่ายรูปตัวเอง สาม กดยืนยันเพื่อสมัครบริการ K SHOP สาม กรณีมี K Plus อยู่บนมือถือคนละเครื่อง หนึ่ง หลังจากอ่านเงื่อนไข ระบบจะให้ลงทะเบียนร้านค้าด้วย K Plus กรอกเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทร K Plus สอง กดลงทะเบียนด้วย K Plus สาม ระบบจะแสดง คิว อาร์ Code บนโทรศัพท์ที่สมัคร K SHOP จากนั้นให้นำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน K Plus มาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อยืนยันตัวตน สี่ ระบุรหัสผ่าน K Plus ห้า กดยืนยันเพื่อยืนยันตัวตนสมัครบริการ K SHOP เมื่อดำเนินการยืนยันตัวตนผ่าน K Plus สำเร็จกดกลับสู่ K SHOP เมื่อกลับมาสู่ K SHOP หนึ่ง อ่านบริการที่สามารถใช้งานบน K SHOP และกดต่อไป สอง อ่านข้อตกลงและเงื่อนไข พร้อมกรอกข้อมูลการสมัครให้ครบถ้วนและกดต่อไป สาม เลือกบัญชีรับเงินและกดต่อไป สี่ ตรวจสอบข้อมูลและกดต่อไป ห้า สร้างและยืนยันพิน จากนั้นกดตกลง หก ถ้ามี Face ไอ ดี หรือ Touch ไอ ดี สามารถเปิดใช้งานได้ เจ็ด เลือกพิกัดร้านและระบุย่านร้านค้า พร้อมช่องทางการติดต่อและกดบันทึก แปด อัปเกรดเป็น K SHOP Pro ตัวช่วยจัดการร้านค้าออนไลน์ สำหรับร้านค้าที่สนใจกดดูรายละเอียดเพื่อตรวจสอบข้อมูลแพ็กเกจ โดยร้านค้าต้องมี Facebook Page หรือ ไลน์ โอ เอ ก่อนที่จะสมัคร K SHOP Pro เท่านั้น จากนั้นตรวจสอบรายละเอียดก่อนการสมัครบริการ K SHOP Pro และกดยืนยันสมัครแพ็กเกจ กดยืนยัน Facebook Page หรือ ไลน์ โอ เอ ก่อนสมัคร K SHOP Pro สำหรับร้านค้าที่ไม่สนใจแพ็กเกจ สามารถกดข้ามเพื่อให้ธนาคารพิจารณาอนุมัติร้านค้าได้เลย จากนั้นธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูลและแจ้งผลการอนุมัติภายในหนึ่งวันทำการ เมื่อธนาคารอนุมัติการลงทะเบียนสำเร็จก็สามารถเริ่มใช้งาน K SHOP ได้เลย ร้านค้า K SHOP รับชำระเงินจากนักท่องเที่ยวจีนด้วย Alipay และ WeChat Pay ได้ง่ายๆ สมัครเองได้ผ่านแอป พร้อมใช้งานได้ทันที วิธีการสมัครบริการ Alipay และ WeChat Pay หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชัน K SHOP เลือกเมนูจัดการร้าน สอง เลือกรับ Alipay และ WeChat Pay สาม กดสมัคร Alipay และ WeChat Pay สี่ กรอกที่อยู่ภาษาอังกฤษและกดต่อไป ห้า กรอกที่อยู่ใบกำกับภาษีและกดต่อไป หก กดยืนยันการสมัคร เพียงเท่านี้ก็สมัครบริการ Alipay และ WeChat Pay สำเร็จ จากนั้นธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูลและแจ้งผลการอนุมัติภายในหนึ่งวันทำการ เพิ่มโอกาสในการขายด้วยเครื่อง mPOS ที่สามารถชำระได้ทั้งบัตรเครดิต บัตรเดบิต พร้อมรองรับการชำระแบบผ่อนชำระอีกด้วย ร้านค้าสามารถสมัครและซื้อเครื่อง mPOS ผ่านแอปพลิเคชัน K SHOP ได้ง่ายๆ วิธีการสมัคร mPOS รับบัตรเครดิตและเดบิต หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชัน K SHOP เลือกเมนูจัดการร้าน สอง เลือกสมัครและรับเครื่อง mPOS สาม กดสมัครบริการ mPOS สี่ อ่านรายละเอียดและกดต่อไป ห้า ระบุชื่อร้านค้าและที่อยู่ภาษาอังกฤษและกดต่อไป หก ระบุที่อยู่สำหรับจัดส่งอุปกรณ์ mPOS และกดต่อไป เจ็ด ตรวจสอบข้อมูลการสมัครและกดยืนยัน แปด ตรวจสอบที่อยู่ในการจัดส่งเครื่องและค่าธรรมเนียมเครื่อง mPOS เก้า กดจ่ายด้วย K plus จากนั้นระบบแจ้งพาไปที่ K plus เพื่อชำระค่าธรรมเนียม สิบ กดยอมรับเพื่อให้อนุญาตเข้าถึง K plus สิบเอ็ด ระบุ พิน K plus สิบสอง การตรวจสอบค่าธรรมเนียมเครื่อง mPOS และกดต่อไป สิบสาม กดยืนยันการชำระเงิน สิบสี่ ระบบยืนยันการชำระค่าธรรมเนียมเครื่อง mPOS สำเร็จ กดกลับสู่ K SHOP เพียงเท่านี้ก็ชำระค่าธรรมเนียม mPOS สำเร็จ สามารถรอรับเครื่อง mPOS ได้เลย หลังจากคำสั่งซื้อได้รับการอนุมัติสำหรับร้านค้าในกรุงเทพจะได้รับเครื่อง mPOS ภายใน สาม วันทำการ โดยจะมีเจ้าหน้าที่จัดส่งและสอนการใช้งานเครื่อง สำหรับร้านค้าต่างจังหวัดจะได้รับเครื่อง mPOS ภายใน หก วันทำการ และจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อทางโทรศัพท์เพื่อสอนการใช้งานเครื่อง สมัครเลย K SHOP รับเงินง่ายได้เงินชัวร์ใช้ได้แล้ววันนี้
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจในมือคุณ